เป็นอันเสร็จพิธีแล้วพี่น้องสูบยางหรือบาด สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสู่ผู้สุคนนะครับทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกคือเก่าพี่น้อง โอ้โหพอกับผมบ่าวอุบลคนไกลบ้านสวีเดนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้อง โอ้มันนี่พาเปลี่ยนยางพี่น้อง ซื้อยางมาใหม่ครับผม นี่ครับ อันนี้ยางขี้หิมะได้พี่น้องนี่ นี่ครับผมอันนี้ตะปูครับผมมีตะปูนำนี่ครับนะ จะเปลี่ยนล้อใหม่ครับ ล้อนี้บ่มีตะปูด้วยพี่น้อง เป็นล้อ หน้าห่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยว อินโอ้ เปลี่ยนเองพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ล้อธรรมดาเลยครับเนี่ย ล้อธรรมดาจะบ่มีตะปูครับเนี่ย แตกต่างกันได้พี่น้องเนี่ย ให้พี่ให้น้องมาเบิ่งครับ นี่ครับ พี่น้องมาใกล้ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นล้อ ธรรมดาครับ ตัวนี้จะเป็นล้อขี่กับหิมะพี่น้อง เป็นขึ้นรถยนต์นี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ครับผมพี่น้อง เพราะว่าสิมือหิมะนะครับนี่ อันนี้ไปซื้อมาอยู่ร้านนี่ ล้อล้อหนึ่งสี่ร้อย สี่สิบเก้าสามสี่ร้อยห้าสิบไปพี่น้อง สี่ร้อยสี่สิบเก้านี่ครับ สิไปจ้างเขาแบบแพงพี่น้องเลย เปลี่ยนเองดีกว่าเนาะ พอเปลี่ยนได้อยู่ครับผม แกะแล้วก็เปลี่ยนพี่น้องเลย ช่างจำเป็นเนาะครับผม เมืองนอกคิดเองเบิดพี่น้องเอ้ย ช่วยเหลือตัวเองหมดเลย มีแนวงัดยางโดยเฉพาะครับนี่ พี่น้องเสร็จแล้วครับหนึ่งล้อครับผม
เอ้ามันคือง่ายแท้
ครับผมขอบคุณครับ
ได้แล้วว่าอันล้อนึง
ได้แล้วครับโอ้เมียให้กำลังใจเลยพี่น้อง เมียสินอนเราจะมาให้กำลังใจผัวอยู่
ง่ายแท้
น่ารักที่สุด อ่า แม่บ้านมาให้กำลังใจพี่น้องเอ้ยนี่ ตอนที่สองเลยครับนี่
รถจังสูบที่หลังมันบ่เท่า
แม่นครับสุดที่หลังครับ ช่างทำเป็นครับผม
อืมเสียนอีหลีว่าเจ้า
โอ้ย เมียสอนมาเด้
โอ้มันแบบโอ้มันกับ ถอดออกมามันก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะนี่
มันก็สูสีกันบ่
อืม คักแต่ว่า ล้อรถนี่ก็เปลี่ยนเป็นล้อจักรยานจังเฮ็ดไป คักแต่ว่า
เมียสอนดีเด้ เชื่อฟังเมียพี่น้องเอ้ยเมียว่าต้อง
คุ้มค่าซื้อให้อยู่นี่
ต้องเปลี่ยนเด้อเฒ่าเด้อว่าซั่น
บ่เปลี่ยนกันยากอีกอะ
ล้มมายากเมียอีกแล้วเนาะแม่นบ่ เข้าโรงพยาบาลได้เทื่อหนึ่งแล้วติ ญ้อนรถนี่ล่ะติ โอ้ลูกชายเก่งขนาดเนาะเดี๋ยวนี้แกเบิ่งบอลเบิ่งหยังนี่แกจวดๆๆไปเลยเนาะ
อืม เอา
นี่พี่น้อง ไปจ้างเขาก็สองสามร้อยได้นี่เนาะเท่าเนาะ
ห่วยบ่แม่นหกร้อย พุ่นว่ะ
กะกะเฮ็ดเพิ่นว่าพี่น้อง
เออเพราะว่าค่อยเห็นเขียนไว้ห้าหกร้อยนี่แหละ
เมียเบาบ่นว่าไปจ้างเขาหาบ่อยซั่นเด้ เอาเงินไปซื้อก็ต้องรู้ดีกว่าเนาะ ให้พี่ให้น้องเบิ่งดอกว่าบ้านเฮาก็สิบ่มีเด้อเนาะสิมาเปลี่ยนจังซี่เนาะ อันรอดอันเป็นตะปอกตะปูจังซี่เนาะ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย มาสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะบ้านเมืองเฮามันบ่มีเนาะพี่น้อง บ้านเมืองเฮาบ่มีหิมะคือว่าหั่นล่ะ
ไปขี่บ้านเขากับบดใส่ขี้หินแห่ก็พอดีแหละ ยางหัวไปแล้ว
เนาะเพราะมันเป็นจังซี่เนาะ มันเต็มบ่บ่ทะลุเลยครับนี่
บ่ว่าจักรยานบ่ว่ารถ อันยนต์เนาะ
กินมากนี่ว่าติ
อัน เปื้อนเบิดเนาะหน้านี่
เปื้อนแล้ว
ค่อยสั่งอินเทอร์เน็ตค่อยย้านมันนานมาค่อยย้านเจ้านี่ค่อยเลย
เด้อพี่น้อง นี่ครับ ท่านท่านนอกมันจะเป็นจังซี่นะครับตัวนี้แล้วทางในมันก็สิคือยางธรรมดานี่ครับ นี่ คืออย่างผมเปลี่ยนออกเมื่อกี้นี่ นี่ครับมันบอกครับทางนอกก็เป็นจังซี่ ทางในคือกันนี่แหละครับมันเอาไว้หน้าหนาว นี่พี่น้องก็ไปให้พี่สู้พี่สู้น้องเบิ่งเนาะครับผม ทางเมืองไทยและทั่วทุกโลกแต่แต่ประเทศอื่นอาจสิมีนะรถที่ว่า เมืองที่มีหิมะเนาะประเทศที่มีหิมะก็อาจสิมีคือกัน
ประเทศอัน อิหยังก็สวิตเซอร์แลนด์อิหยังก็มีเห็นอัน
นี่เนาะ
อิหยังวะสวิตเซอร์แลนด์น่ะบ่ เห็นอัน
มีกันบ่
ยายอัน ชาวกาฬสินธุ์ลง
ฮะ
ชาวกาฬสินธุ์
เพิ่นเปลี่ยนกันมาติ
เพิ่นผัวเพิ่นเปลี่ยน
บ่
หน้าหนาวยางรถยนต์
ส่วนมากก็มีแต่ขับรถยนต์มีแต่ข่อยอยู่แล้วเนาะ นี่ครับพี่น้อง เป็นอันเสร็จพิธี โอ้ย นี่ครับจักรยานคู่ใจเนาะพี่น้องเนาะ มีไฟพร้อมด้วยครับนี่ ดิวดิวดิว เดี๋ยวครับ มีไฟพร้อมส่องสว่าง เดี๋ยวพี่น้องที่นี่มันต้องมีไฟเป็นหมื่นครับผม มีไฟพร้อมครับ ติดไฟนี่พร้อม ไฟหนาพร้อมที่พี่น้อง โอ้ยมอไซค์หน่อยไปเลยพี่น้องไอ้พูดนะไฟหนาก็มี นี่ นะครับผมว่าสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะครับผม ทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกนะครับผม ก็คือเก่าคือหลังพี่น้องเพียง subscribe กดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจกับบ่าวอุบลที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับผมขอบคุณพี่น้องหลายเด้อที่เข้ามา ชมคลิปชมไลฟ์ของ บ่าวอุบลคนไกลบ้านสวีเดนเนาะพี่น้องครับผม สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยพบแต่ความสุขนะครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ่าวอุบลก็มีหยังมาให้เบิ่งแปลกๆเมืองนอกเมืองหน้าสิมาสู่ให้พี่น้องเบิ่งครับผม สวีดับและสวัสดีครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเลยครับพี่น้องสวัสดีครับ เบิ่งแล้วม่วนฝากกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับพี่น้อง